สวัสดีครับสุขุสุคนวันนี้ผมสิพามาส้ม พืชผักสวนครัวครับผมที่ลงไว้โอเคครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ กำลังเห็ดใหม่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ผักผงชูรสบ้านผมเอิญ นี่ก็พริกครับ นี่ก็ มะเขือเขือครับ นี่ มะเขือเขือน้อยใส่ตำมะคุงบ้านเฮานะครับผม มูดครับเบิ่งครับนี่ ออกลูกเลยน้อยๆหนึ่งครับผม มะเขือครับกำลังออก นี่ ครับ น้อยๆก็ออกครับมะเขือเขือเห็นไหมครับนี่ ผมสิให้เบิ่งต้นมะคุงครับใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมออกแล้ว3หน่วยครับ สุดยอดขนาดเลย หมากสีดาครับ ออกลูกแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็ใบมะนาวครับ ต้นย่อครับ นี่ก็สิเลี้ยงหอยเชอรี่ครับผม นี่น้ำใสงามคุณครับ ไปทางต้นมะคุงคุณแล้วครับ นี่ครับ อันนี้น้ำพุครับ ประดับประดอยขึ้นมาเฮ็ดให้มันพอมันนั่นนะ ออกม่วงเริ่มออกครับ ครับ ครับ ปลาครับ นี่ มี โหระพานำครับนี่ครับผักกาดครับนี่ โอ้ยใบมันเหลืองครับบ่ได้ใส่สารพิษบ่ได้หดน้ำน้ำมันสีนั่นแหละครับนี่ โอ้ยดกครับมะม่วงครับ นี่ ขาตะไคร้ก็มีครับ ลูกใหญ่บ่ครับนี่ตรงนู้นนี่ กำลังต้นน้อยๆหนึ่งขึ้นเป็นหมากเกือบ20หมากแล้ว นะฮะน้ำครับเห็นบ่นี่ นี่ก็ปลูกพวกบวบครับนี่ เลาะลงไปนะบวบ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำแกโอเคเพื่อบ่พลาดการติดตามครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม